สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตนะคะวีซ่าเกษตรนะคะที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะมาดูรายละเอียดนะคะว่ารายละเอียดของวีซ่าเกษตรที่เขาเพิ่งประกาศไปเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขมีความคืบหน้าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่สามารถที่จะยื่นขอสมัครวีซ่าประเภทนี้นะคะค่ะในเรื่องของรายละเอียดนะคะวีซ่าเกษตรเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาโครงการเนี่ยก็เพื่อที่ support หรือว่าช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตร ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมันทำให้เจ้าของฟาร์มเขายอมที่จะทิ้งผลผลิตของเขานะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ ไม่สนใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักในส่วนของภาคการเกษตร คือวีซ่าเกษตรเนี่ยเขาจะให้ประเทศอาเซียนของเราเนี่ยสิบประเทศนะคะ ให้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ประเทศอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน list ก็สมัครไม่ได้นะคะนายจ้างที่จะร่วมโครงการนี้นะคะ ก็จะต้องได้รับการอนุมัตินะคะ ว่าเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เข้าร่วมโครงการหน่วยงานไหนนะคะ ที่จะมา support แล้วก็ช่วยเหลือในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือสิทธิพิเศษของโครงการนี้มันก็จะมีมากมายนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ก็ถือว่าโครงการนี้วีซ่าตัวนี้นะคะ เป็นวีซ่าที่น่าสนใจเลยสำหรับคนที่จะมาทำงานนะคะ เก็บเงินนะคะที่ประเทศออสเตรเลียนะงานส่วนใหญ่ในวีซ่าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นงานในภาคการเกษตร ภาคการประมง ภาคการป่าไม้ แล้วก็การแปรรูปไม่ว่าจะเป็นพวกนม พวกขนสัตว์ พวกธัญพืชต่างมากมายเลยในภาคการอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ เพราะว่าอุตสาหกรรมหลักของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คืออุตสาหกรรมภาคการเกษตรนะคะ ที่เลี้ยงคนในทั้งประเทศนะคะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทางรัฐบาลนะคะ ถึงให้ความสำคัญในการหาแรงงานนะคะ จาก overseas นะขั้นตอนการดำเนินการการดำเนินงานเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะวีซ่าเกษตรนะคะกลุ่มแรกเฟสแรกนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็เขาก็นำกลุ่มแรกเนี้ยมาจากกลุ่มประเทศแปซิฟิกนะคะ แล้วก็ตีมอร์เลสเตนะคะ อันนี้คือเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคือเขาก็ประเมินว่าประสบความสำเร็จนะคะในในโครงการวีซ่าเกษตรนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนเจ้าหน้าที่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของโครงการวีซ่าเกษตรนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ข้อมูลหรือว่าที่จะเข้ามากำกับดูแลต่างๆนะคะเจ้าหน้าที่ในส่วนของ immigration นะคะ อันนี้เขาก็จะให้ความสำคัญนะคะ กฎหมายที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาจะเข้มงวดพยายามทำอะไรให้มันถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆ คือเขาก็ตรวจละเอียดจริงๆนะคะว่าของจริงของปลอมนะคะ ใครนะคะถือโอกาสจังหวะนี้นะคะ มาทำแบบวีซ่าที่แบบว่าเอกสารปลอมๆเนี่ยเมื่อคุณมาถึงแล้วคุณอาจจะได้ตีตั๋วกลับเลยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ในในส่วนของอ่าทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ดินพวกน้ำพวกการเกษตรต่างๆ ก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เข้ามาดูแลในเรื่องของการตรวจสินค้านะคะ ในการที่คุณนะคะนำเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่จะไม่มีผลต่อด้านชีวภาพของออสเตรเลียนะคะ เขาอาจจะมีการสุ่มตรวจหรือว่า เวลาที่คุณเดินทางเข้ามานะคะ คุณก็ต้อง declare หรือแจ้งว่าคุณนำสินค้าอะไรเข้ามาบ้างนะรวมไปถึงนะหน่วยงานนะคะ Fair Work นะคะเขาก็จะมาดูส่วนของเรื่องการเอารัดเอาเปรียบของแรงงานนะคะ มาดูการคุ้มครองแรงงานนะคะ ให้เป็นไปตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลียนะข้อถัดมาเลยนะคะก็คือโครงการนี้นะคะจะครอบคลุมภาคเกษตรส่วนไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีทักษะอะไรบ้างนะคะ โครงการนี้นะคะหลักๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของภาคการเกษตรนะคะ เป็นหลักนะคะ พืชสวนพืชไร่นะคะ อุตสาหกรรมนมขนสัตว์ธัญพืช รวมไปถึงการประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็กรมการป่าไม้ รวมไปถึงการแปรรูปขั้นต้นในภาคการเกษตรนะคะ ทักษะนะคะเขาก็จะไม่เน้นทักษะที่สูงเกินไปนะคะ เขาจะเน้นคนที่มีทักษะขั้นต่ำทักษะกลางๆนะคะ ไม่เน้นคนที่มีทักษะสูงเกินไปนะคะ เพราะภาคการเกษตรเขาจะไม่เน้นคนที่มีทักษะสูงนะคะ ขั้นแรกเขาก็จะเน้นไปที่งานที่ใช้ทักษะ skill ไม่สูงมากนะคะ ก็คือทักษะทั่วไปอย่างเช่นงานฟาร์ม งานเก็บผลไม้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะมาทำงานในภาคส่วนนี้นะ คุณก็จะต้องมีประสบการณ์ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายงานภาคการเกษตร ถ้ามีประสบการณ์ในด้านนี้นะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ในการที่เขาจะพิจารณานะข้อถัดมาเลยนะคะ ก็คือในกรณีที่นายจ้างต้องการแรงงานอย่างด่วนเลยก็ค่ะเขาก็ต้องรอเขาก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆนะเขาก็อาจจะหาทางออกให้กับนายจ้างนะคะเขาก็อาจจะใช้โครงการอื่นมาแทนอาจจะเป็นโครงการจากหมู่เกาะแปซิฟิกหรือว่าติมอร์เลสเตเนี่ยมาอุดช่องโหว่ตรงนี้ก่อนนะคะ ปีนี้นะคะก็คือ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็จะมีแรงงานนะคะที่จะสมัครหรือว่าเข้ามาในโครงการเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งปีนะคะ ก็จะไม่ได้แบบว่ามาตูมเดียวเลยแบบว่าเต็มโควต้านะคะ เขาก็จะทยอยเข้ามานะคะ ก็มาลุ้นกันนะว่าประเทศอะไรจะเข้าได้เข้ามาก่อนนะใบสมัครนะคะ หรือว่า application available นะคะ เขาก็จะประกาศในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็คือเดือนหน้านะมารอนะคะว่าปุ่มในอ่าใน subclass visa นั้นค่ะจะให้เราได้กดสมัครเนี่ยได้ยังนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะ พี่ไปเช็คแล้วมันไม่มีให้เราคลิกนะคะ ก็คือมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นในกลุ่มของประเทศหมู่เกาะแปซิฟิก แล้วก็ติมอร์เลสเตนะคะสำหรับนายจ้างหรือว่ากลุ่มฟาร์มเนี่ยนะคะ เราสามารถตรวจได้ที่ไหนนะคะ ก็จะเขาก็จะประกาศแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ home affairs นะคะ dot go dot au นะคะนายจ้างแล้วก็บริษัทเหล่านี้นะคะ เขาก็จะต้องได้รับอนุมัตินะจากโครงการวีซ่านะคะ ที่จะสามารถรับพนักงานหรือว่ารับสมัครพนักงานได้นะคะ อันนี้ก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าไปสมัครกับบริษัทอื่นที่เขาไม่ได้จดทะเบียนนะเนี่ยสมัครไปวีซ่าคุณก็ไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของนายจ้างนะคะ เขา จะมีขั้นตอนในการที่จะสมัครนายจ้างที่ที่จะให้ทางรัฐบาลออสเตรเลียเขาอนุมัติเนี่ยมันมีอะไรบ้างอันนี้พี่จะไม่พูดถึงมากนะคะ เพราะว่าพี่ว่ามันมันมีความสำคัญอยู่นะคะ ก็คือวีซ่าเกษตรเนี่ยนะคะนายจ้างสามารถที่จะรับสมัครโดยตรงนะคะ หรือว่าจะผ่านเอเจนซี่ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอเจนซี่รับสมัครงานของเว็บออสเตรเลียนะคะ อย่างเช่นพวก Seek พวก Jora พวก Backpack พวกเว็บไซต์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็ที่เขาอนุญาตให้หาพนักงานรับสมัครพนักงานได้นะคะ ให้ดูนิดนึงนะคะ ไม่ใช่เอเจนซี่บ้านเรานะคะ แบบว่าเอเจนซี่ที่ทำวีซ่าไม่ใช่นะคนละอย่างกันนะคะ แรงงานหรือว่าลูกจ้างหรือว่าพนักงานเนี้ยที่จะสมัครได้เนี่ยจะต้องเป็นพนักงานที่มาจากกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศเท่านั้นนะคะ ถึงจะรับสมัครได้นะคะ ที่มาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ สิบ ประเทศเขาก็ไม่สามารถที่จะว่าจ้างมาในโครงการนี้ได้นะคะสำหรับนายจ้างหรือว่าเอเจนต์หรือว่าเจ้าของฟาร์มนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่านายจ้างเขาก็ต้องได้รับอนุมัตินะคะ ให้ให้เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือต้องผ่านขั้นตอนหลาย ๆ ขั้นตอนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปตรวจสอบในส่วนของนายจ้างในส่วนของบริษัทเอเจนต์นะคะ ว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะ ในส่วนของบริษัทใหญ่ๆงานฟาร์มนะคะก็จะมีกระบวนการขั้นตอนคนที่จะสรรหาคนมาทำงานให้บริษัทของเขานะคะ เขาก็จะคัดเลือกนะคะ เขาก็จะมีขั้นตอนชัดเจนนะคะ รายละเอียดชัดเจน แล้วก็เป็นลายลักษณ์อักษร เพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะก็มาถึงหัวข้อสำคัญเลยนะคะ เป็นหัวข้อที่พวกเราตั้งข้อสงสัยกันนะคะ ว่าคุณสมบัติที่จะมาสมัครงานของวีโครงการวีซ่าเกษตร หรือว่าวีซ่าเกษตรเนี่ยเราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ คุณจะต้องเป็นกลุ่มประเทศ สิบ ประเทศในแถบเอเชียนะคะ มีประสบการณ์ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะสมัครในตำแหน่งของภาคการเกษตรนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามีประสบการณ์หรือว่าเคยทำงานมาในภาคการเกษตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะคะ ที่คุณจะได้รับคะแนนเพิ่มเนาะในการพิจารณานะคะอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ก็คือภาษาอังกฤษมันก็มีความสำคัญอย่างที่บอกไปนะคะไม่ใช่แบบว่าภาษาเราไม่ได้เลยเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการอ่านฉลากต่างๆอ่านขั้นตอนการทำงานต่างๆนะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะให้คนอื่นมาแปลให้เรามาอ่านให้เราเนี่ยมันก็จะไม่ทันนะคะ เขาก็จะไม่ความรู้สึกว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะ จะต้องมีผลทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่า ไอ เอล เนี่ยสี่นะคะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยก็จะเป็น overall นะคะ คือต้องได้ สี่ นะคะระดับภาษาอังกฤษที่สามารถเทียบได้นะ ทุกคนได้ฟังอย่างนี้ก็ไปเตรียมตัววางแผนในการที่จะสอบ ไอ เอล ได้เลยนะคะ หรือว่าเรียนภาษาอังกฤษได้เลยนะ คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปท้ออย่าเพิ่งไปกลัวนะ เพราะว่าโครงการวีซ่าเกษตรเนี่ยมันมีตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
คุณสมบัติถัดมานะคะก็คือในเรื่องของอายุนะคะ ในเรื่องของอายุเนี่ยอายุที่สามารถสมัครได้ก็คือต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ โดยที่เขาไม่กำหนดอายุสูงสุดนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะที่สามารถสมัครได้นะคะ แล้วก็คนที่สมัครนะคะก็จะต้องมาเดี่ยวนะคะ ไม่สามารถที่จะนำคนในครอบครัวมาด้วยนะคะ
คุณสมบัติโดยรวมนะคะ คุณก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดนะคะ ครบทุกช่องครบทุกประการนะคะโอกาสในการผ่านวีซ่าเกษตรเนี่ยก็จะจะมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ก็นายจ้างหรือว่าสปอนเซอร์เนี่ยนะคะก็ต้องจะต้องได้รับอนุมัติจากกรมการการค้าแล้วก็พาณิชย์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะไปสปอนเซอร์อยู่ให้มาในโครงการวีซ่านะคะ ก็ต้องอยู่ในโครงการวีซ่าเกษตร แล้วก็ทางโครงการหรือรัฐบาลเนี่ยก็ต้องอนุมัติหรือว่าอนุญาตให้รับสมัครพนักงานหรือว่าแรงงานต่างชาติ หรือว่าแรงงานจากประเทศอาเซียนได้นะคะ ถัดมาเลยก็คือโครงการวีซ่าเกษตรเนี่ยจะคุ้มครองแรงงานอย่างไรนะคะ ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานนะมากเลยนะคะ ก็จะให้คุ้มครองในเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบนะคะ การทำงานที่ผิดกฎหมายนะคะ หรือว่าการฉ้อโกงในเรื่องของวีซ่านะคะ เอารัดเอาเปรียบในเรื่องของแรงงาน การจ่ายค่าจ้างที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทางกฎหมายระบุไว้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่านายจ้างเขาจ่ายไปประมาณอาจจะต่ำกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเนี่ยนะก็สามารถฟ้องได้นะ ฟ้องนายจ้างได้นะคะ ต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ กฎหมายคุ้มครองแรงงานของโครงการวีซ่าเกษตรเนี่ยค่ะ เขาก็จะเทียบเท่ากับการคุ้มครองแรงงานของออสเตรเลียเลยนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ เรียกร้องได้เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยของที่ทำงานด้วยนะคะ เขาก็เข้ามาให้การสนับสนุนแล้วก็ support ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่านายจ้างนะคะไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะคะของวีซ่าเกษตรเนี่ยนะคะ เขาก็จะสามารถเพิกถอนได้แล้วค่ะ แล้วก็เขาก็จะดำเนินการนะคะ เอาผิดนะคะ เป็นไปตามกฎหมายนะคะ มาถึงหัวข้อถัดมาที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเขาจำกัดจำนวนคนเขาจะจำกัดโควต้าหรือว่าแรงงานต่างประเทศหรือว่าแรงงาน overseas หรือแรงงานจากสิบประเทศนี้จำกัดโควต้าหรือเปล่า อันนี้เขาบอกว่าเขาก็จะจำกัดโควต้าแรงงานที่มาจากประเทศอาเซียนนะคะ ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะคะ ระหว่างรัฐบาลของประเทศนั้นกับรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ ว่าการจะให้โควต้าของแรงงานเนี่ยเท่าไหร่นะคะจำนวนแรงงานที่ได้โควต้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะเริ่มจากจำนวนน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ อยู่ที่ว่าประสบความสำเร็จของวีซ่าหรือว่าแรงงานที่เข้ามาในช่วงแรกๆเนี้ยมันเป็นไปอย่างไรนะคะค่ะนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดแล้วก็ขึ้นอยู่กับการประเมินของความประสบความสำเร็จอย่างไรนะคะ อย่างเช่นโอเค ประสบความสำเร็จมากนายจ้างต้องการเพิ่มมากขึ้น อันนี้เขาก็จะเพิ่มโควต้าแรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็มารุ้นกันนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยในระหว่างการหารือนะคะว่าเราจะได้โควต้าเท่าไหร่นะคะ โครงการของวีซ่าเกษตรเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งประเภทอะไรบ้างนะคะ โครงการของวีซ่าเนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งย่อยออกมาเป็นแรงงานระยะสั้นนะคะ ก็คือแรงงานตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็มีแรงงานในระยะยาวนะคะ ก็จะมี สอง แบบ season season employee แล้วก็ long term employee นะคะ ก็จะมีสอง category สอง ประเภทให้สมัครนะคะนายจ้างนะคะมีสิทธิ์ที่จะรับพนักงานนะคะ ภายใต้โครงการวีซ่าเกษตรนะคะ จ้างนะคะมีสิทธิ์ที่จะรับพนักงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาวนะคะ หรือว่า seasonal employee หรือว่า long term employee นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างและข้อตกลงระหว่างเรากับนายจ้างนะ ผู้ที่สมัครวีซ่าเกษตรเนี่ยนะคะ ก็ต้องอยู่นอกประเทศออสเตรเลียนะคะ คุณจะอยู่ในออสเตรเลียไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ต้องเป็นประเทศที่อยู่ในโครงการของเขา สิบ ประเทศนะคะสำหรับแรงงานที่มาระยะสั้นนะคะ คือคุณสามารถทำงานต่อเนื่องนะคะ อยู่ได้นานถึง เก้า เดือนนะคะ แล้วก็หลังจากที่หมดฤดูกาลนะคะ คุณก็กลับไปเยี่ยมประเทศไทยนะคะ ก็คือกลับไปที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็กลับมาอีกนะคะ แล้วก็ต่อครั้งเดียวได้ได้นานถึง สี่ ปีนะคะ แต่ว่าใน สี่ ปีนั้นคุณไม่ได้แบบทำยาวนะคะ ยิงยาวเลย สี่ ปีนะคะ ในกรณีที่หมดฤดูกาลนะ คุณก็ต้องกลับไปที่ประเทศนั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาได้อีก ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของวีซ่านะคะ ว่ากลับไปประเทศนะกี่ครั้งนะทุกๆ กี่เดือนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ long term employee ก็คือการว่าจ้างในระยะยาวนะคะ ก็ สี่ ปีเลยนะ จะเป็นในลักษณะของงานประจำนะคะ ก็เรียก full time permanent ไปเลยนะคะนายจ้างก็ต้อง require นะคะ ก็ต้องแจ้งไปนะคะว่าจะรับสมัครเราเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็จะ สี่ ปีเลยนะคะ ก็ไปดูเงื่อนไขนะคะว่าต้องกลับประเทศทุกๆ กี่ปีนะคะ ถัดมาก็จะเป็นค่าจ้างที่เขาจะจ่ายให้เรานะคะว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะอิงตามค่าจ้างขั้นต่ำนะคะของภาคการเกษตรนะคะของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะอิงจากอยู่ที่ชั่วโมงประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะคะ ขั้นต่ำนะคะต่อชั่วโมงนะคะ ก็รวมไปถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ที่ตกลงกันไว้นะคะ รวมไปถึงค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วมากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่บอกไปนะ ขึ้นอยู่กับข้อตกลงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเรานะคะ ว่าได้มากน้อยก็แล้วก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ที่เราจะได้รับผิดชอบ หรือว่าหน้าที่ที่เราสมัครฟาร์มงานเก็บผักเก็บผลไม้ค่ะ เขาก็จะอ้างอิงจากค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ที่ที่จะจ่ายให้ให้คุณนะคะ หัวข้อถัดมาเลยก็คือแรงงานนะคะสามารถเคลื่อนย้ายหรือว่าสามารถที่จะเปลี่ยนนายจ้างได้ไหม หมายความว่าในที่นี้นะคะก็คือในกรณีที่หมด season ก็คือหมดฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยคุณสามารถที่จะย้ายนะคะไปที่ นายจ้างอื่น หรือว่าแรงงานอื่น อย่างเช่น หมดจากฤดูการเก็บเชอรี่ เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่อีกนายจ้างหนึ่ง อันนี้คือเปลี่ยนนายจ้างได้นะคะ ถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องของที่พักอาศัยที่อยู่เนี่ยนะคะ ก็คือนายจ้างเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีที่พักอาศัยให้แล้วที่พักอาศัยที่อยู่ในฟาร์ม หรือว่าใกล้กับที่ทำงานต่างๆเนี่ยคือเขาก็ต้องระบุนะคะให้ชัดเจนในเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะคะ แล้วก็ที่พักอาศัยทางฟาร์ม หรือว่าทางภาคอุตสาหกรรมเขาจัดไว้ให้กับกลุ่มแรงงานเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะคะของอที่กำหนดนะคะว่ามีความปลอดภัยสูงไหมแล้วก็ความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในส่วนของชุมชนนะคะ คือจริงๆแล้วที่พักเขามีให้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างนะคะ ว่าจะให้เราพักฟรีหรือว่าต้องจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็จ่ายตังค์เนี้ยต้องไม่สูงเกินไปนะคะ สูงเกินไปแล้วมันก็ไม่คุ้มกับค่าแรงที่เราทำเนาะถ้าเราสามารถที่จะหาข้างนอกก็ได้นะ ก็ต้องแจ้งทางนายจ้างอีกทีหนึ่งนะทางกรมการค้าแล้วก็พาณิชย์เนี่ยเขาก็จะไปตรวจเช็คนะคะ ว่าที่พักนั้นถูกต้องตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าเราย้ายไปทำงานกับนายจ้างคนอื่นเนี่ยในส่วนของที่พักเนี่ยก็คือก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะไปเช็คหรือว่าทางนายจ้างเองเขาก็ต้องแจ้งต่อโครงการนี้นะสบายใจไปอีกเปลาะหนึ่งนะคะไม่ได้ฟรีนะคะ เสียตังค์นะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟรีแล้วก็จะอาจจะแบบจ่ายในราคาถูกไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าที่พักก็อยู่ที่ว่าเราตกลงกับนายจ้างว่าอย่างในกรณีที่คุณมาวีซ่าเกษตรเนี่ยสามารถที่จะ apply หรือว่าสมัครขอการเป็นพำนักถาวรที่ประเทศออสเตรเลียได้หรือไม่นะเขาก็บอกว่าได้นะคะ แต่ว่าก็คืออยู่ที่ขั้นตอนกระบวนการนะเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็ต้องทำงานประเภทไหนต้องอยู่ส่วนไหนภาคไหนของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็ต้องมาดูฟังรายละเอียดที่เขาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรนะสำคัญก็คือการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ คิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญในการที่จะ apply พี อาร์ ของประเทศออสเตรเลียนะคะวีซ่าเกษตรนะมันก็จะคล้ายๆกับวีซ่า and Working and Holiday Visa นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู เอ เอช นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ก็คือโครงการวีซ่าเกษตรเนี่ยที่เขามีขึ้นมาเพื่อที่เขาจะไปเสริมหรือว่าไป support นะคะ แรงงานในกลุ่มของแรงงานของโครงการวีซ่า Working and Holiday Visa นะคะ แล้วก็ยังจะช่วยเหลือสนับสนุนภาคการเกษตรนะคะ ในกรณีที่ขาดแคลนแรงงานนะคะ ในกรณีที่ ดับเบิลยู เอ เอช เนี่ยก็คือ support ในส่วนของแรงงานไม่พอนะคะ ในวีซ่าเกษตรเนี่ยเขาก็จะไปเติมเต็มแล้วก็ไปเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็ยังคงโครงการนะคะ Working and Holiday Visa นะคะอยู่นะคะ ก็จะไม่ยกเลิกนะคะ น้องๆก็สบายใจได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเขาจะยกเลิกในส่วนของวีซ่า ดับเบิลยู เอ เอช นะคะ ถือว่ารายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ พี่ก็จะหยิบยกมาคร่าวๆ ส่วนใหญ่นะคะ ที่พี่เห็นว่ามันมีความสำคัญสำหรับน้องๆ แล้วก็ให้ข้อมูลสำหรับน้องๆนะคะ ในการที่จะเตรียมตัววางแผนนะคะ ว่าควรที่จะเริ่มต้นอะไรดีอย่างไรดีนะคะ วางแผนยังไงเตรียมตัวยังไงนะคะ พึ่งกลัวอย่าพึ่งรนอย่าพึ่งไปจ่ายตังค์นะคะ อย่าพึ่งเชื่อหรือว่า การโฆษณาต่างๆนะคะ อันนี้ต้องรอประกาศอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้วีซ่าเกษตรนะคะ ยังไม่ประกาศเป็นทางการนะคะ ก็รอประกาศเดือนหน้านะคะ ประมาณเมษายนนะคะ เขาก็จะประกาศในเว็บไซต์ของโครงการวีซ่าเองนะคะ หรือว่าประกาศที่กรมการจัดหางานแรงงานนะคะ ที่ประเทศนั้นๆ แล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะ บางส่วนที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือในส่วนของการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะคะสำหรับน้องๆตอนนี้นะคะ ได้รู้ข่าวฟังข่าวจากที่พี่เล่าไปให้ข้อมูลไปวันนี้นะคะ คือเริ่มนะคะ เริ่มเรียนภาษาได้เลยนะคะ หรือว่าเริ่มที่จะไปสอบ ไอ เอล เลยนะคะ เตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ ในเมื่อประกาศมาเราก็จะได้มีใบคะแนนตรงนี้ที่จะยื่นสมัครนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งกังวลนะคะสำหรับใครที่กลัวนะคะว่าจะสอบไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าวีซ่าโครงการวีซ่าเกษตรเนี่ยเขาเปิดทั้งปีนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้โควต้าเท่าไหร่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะคะ ระหว่างในส่วนของภาครัฐบาลไทยเอง แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ ว่าเขาตกลงกันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขาก็ประเทศไทยก็อยู่ในกระบวนการหรือ process ขั้นตอนการเจรจาอยู่นะในข้อตกลงนะคะ ก็ยังไม่ได้ประกาศเป็นที่ชัดเจนนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ รอเขาสรุปมานะคะ ว่าจะสรุปออกมายังไงนะคะ ในส่วนของกรมการจัดหางานนะคะ ร้อนใจอย่าเพิ่งจ่ายตังค์นะคะ ให้กับเอเจนต์มาขายวีซ่าให้เรานะคะ ก็รออีกนิดนึงนะคะ สุดท้ายจริงๆนะคะ ก็จะมาสรุปคร่าวๆสรุปหลักๆนะคะ ว่าวีซ่าเกษตรเนี้ยมันมีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คือวีซ่าเกษตรเนี้ยคือมันจะมีจริงนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่ามันจะแบบหลอกๆนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของน้องๆเองนะคะ ว่าจะเตรียมตัวยังไงนะ ตอนนี้ประเทศที่เขามาแรงนะคะ เขา ล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ตกลงร่วมมือกับประเทศออสเตรเลียไปแล้ว ก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะ พี่ก็คิดว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยค่ะน่าจะเข้ามาน่าจะเป็นประเทศแรกที่เข้ามาในโครงการวีซ่านะคะ ที่มาจากกลุ่มอาเซียนนะคะล็อตแรกนะคะ พี่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็คือตอนนี้เขาก็บอกว่ามีสี่ประเทศนะคะ ที่กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา จากข่าวของกรมการจัดหางานใช่ไหมหรือว่าประกาศจากสถานทูตเนี่ยก็คือวีซ่าเกษตรเนี่ยประเทศไทยเขาก็อยู่ในระหว่างการเจรจาก็แสดงว่านะคะวีซ่าเกษตรนะคะมันมีจริงนะคะวีซ่าเกษตรเนี่ยมันก็มีจริงมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะคะ ก็เขาก็กลุ่มทดลองนะคะจากโครงการวีซ่าจากหมู่เกาะแปซิฟิกแล้วก็ติมอร์เลสเตเนี่ยเข้ามาก่อนเสร็จแล้วเขาทำการทดลองทดสอบแล้วว่าโครงการนี้มันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ แต่เขาก็ยังคงโครงการกลุ่มแรงงานที่มาจากหมู่เกาะแปซิฟิกแล้วก็ติมอร์เลสเตอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะรับประเทศในแถบอาเซียนก็คือช่วยประคองกันไปนะคะ เพื่อที่จะให้โครงการนี้มันเขาเรียกประสบความสำเร็จหรือว่าขบวนการขั้นตอนต่างๆเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะเป็นแนวทางในการที่จะนำประเทศอื่นๆนะคะมานะที่เข้าร่วมโครงการนะคะมา ในส่วนของวีซ่าเกษตรนะคะพอหลังจากนั้นถ้าสมมติว่ามันเสถียรหรือว่ามันคงตัวเนี่ยเขาก็อาจจะถอนในกลุ่มของหมู่เกาะแปซิฟิกและติมอร์เลสเตออกไปนะคะก็จะเอาเฉพาะกลุ่มประเทศที่มาจากเอเชียแปซิฟิกนะคะคือประเทศอาเซียนของเราเองสิบประเทศนะคะถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะเคลื่อนไหวหรือว่าการอัปเดตข้อมูลหรือ information ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะคุณสมบัติเนี่ยก็พี่ก็จะสรุปมาว่านะคะก็คืออายุเนี่ยเขาก็จะไม่จำกัดใช่ไหมคะเขาก็จะรับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปถึงเท่าไหร่เขาก็ไม่กำหนดนะคะว่าถึงเท่าไหร่นะคะคุณจะต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษนะคะการทดสอบ ไอ เอล นะคะระดับสี่นะคะหรือว่า overall เนี่ยภาษาอังกฤษนะคะเทียบเท่ากับ ไอ เอล ระดับสี่นะคะหรือว่าสูงกว่าก็ได้นะคุณจะต้องมีประสบการณ์นะคะทำงานในภาคการเกษตรมาก่อนหรือว่ามีความรู้ความใกล้ขาใกล้เคียงคือทำงานผ่านการเกษตรมาก่อนนะคะหรือว่ามีใบรับรองการทำงานนะคะว่าเคยผ่านงานภาคการเกษตรมาก่อนอันนี้เขาก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะเอกสารที่สมัครนะคะก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขตามที่โครงการวีซ่ากำหนดนะคะก็คือเอกสารการสมัครงานทุกอย่างนะคะก็ต้องเป็นจริงนะคะไม่ใช่แบบว่าจะปลอมขึ้นมานะคะให้ความสำคัญนิดนึงนะคะเพราะว่ากฎหมายที่ประเทศออสเตรเลียนะเข้มงวดมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณปลอมมาแล้วคุณโอเคคุณได้ผ่านจากที่ประเทศไทยมานะคะแต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นเสมอไปว่าคุณจะเข้าผ่านด่านตรวจที่ประเทศออสเตรเลียนะคะก็คือเข้มงวดมากเลยนะคะคุณอาจจะมาถึงแล้วคุณอาจจะได้แบบนั่งตั๋วประเทศไทยเลยนะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะค่าจ้างค่าแรงนะคะก็เป็นไปตามกฎหมายแรงงานนะคะของออสเตรเลียนะการจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำนะคะประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะคะต่อชั่วโมงนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่สมัครนะคะว่าสมัครตำแหน่งอะไรบริษัทอะไรนะคะมีมีประสบการณ์ไหมอะไรประมาณนี้อยู่ที่ว่าคุณตกลงกับนายจ้างเท่าไหร่นะอย่างน้อยเนี่ยก็อยู่ในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะเป็นไปตามกฎหมายของประเทศออสเตรเลียนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะการคุ้มครองแรงงานหน่วยงานการคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเหลือมา support มาสนับสนุนในตรงนี้นะคะเพื่อที่เราจะมีความรู้สึกปลอดภัยในที่ทำงานนะคะแล้วก็ให้ความคุ้มครองนะคะแล้วก็ช่วย support ช่วยสนับสนุนนะคะสำหรับนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็ต้องเป็นไปตามโครงการวีซ่ากำหนดนะคะก็คือต้องได้รับอนุมัตินะคะเป็นไปตามถูกต้องตามกระบวนการที่เขากำหนดนะคะก็ต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะโควต้าเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อตกลงโควต้าในการรับแรงงานนะคะเข้ามาที่ประเทศออสเตรเลียก็ขึ้นอยู่กับว่าโควต้าของประเทศนั้นๆนะคะก็มาดูว่าที่ข้อตกลงนะคะว่าโควต้าของประเทศไทยเนี่ยเท่าไหร่นะแต่ละปีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตามความต้องการของแรงงานที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะว่าเขาต้องการแรงงานจาก overseas เท่าไหร่นะคะรุ้นกันมารอกันนะคะแล้วประเภทของวีซ่านะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะก็คือจะเป็นระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวระยะสั้นก็คือเอ่อ seasonal employee นะก็คือคุณสามารถทำงานต่อเนื่องได้ถึงเก้าเดือนเสร็จแล้วคุณก็กลับไปนะคะแล้วก็คุณสามารถต่อนะคะต่อครั้งเดียวนะคะได้นานถึงสี่ปีเลยนะคะระยะยาวนะคะ long term employee นะคะ permanent หรือว่าทำงาน full time นะคะอันนี้นายจ้างเขาก็อยู่ที่ข้อตกลงของนายจ้างนะคะว่าจะจ้างเรา สี่ ปี แล้วก็เป็นพนักงานประจำนะคะ เงื่อนไขคุณสมบัติต่างๆ หรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ก็จะได้รับเหมือนกับคนที่ทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ถัดมาเลยก็คือสามารถเปลี่ยนนายจ้างได้หมายความว่าไม่ใช่มาถึงแล้วเปลี่ยนเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคือหมายความว่าหมดฤดู season แล้วนะคะ ก็เปลี่ยนไปทำนายจ้างอื่น หรือว่าทำอย่างอื่น ภาคการเกษตรอย่างอื่นนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นได้นะคะ ในอนาคตนะคะ คุณสามารถที่จะ apply พี อาร์ ได้นะคะ ก็มาดูที่เงื่อนไขนะว่าเขาก็จะกำหนดเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ อันนี้เขาก็ยังอยู่ในขั้นตอนการปรึกษาหารือยังไม่ประกาศชัดเจนนะคะวีซ่า ดับเบิลยู เอ เอช ก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็วีซ่าเกษตรเนี่ยจะไป support ในส่วนของแรงงานที่ขาดนอกเหนือจากวีซ่า ดับเบิลยู เอ เอช นะคะ คนที่มาวีซ่าเกษตรต้องทำงานภาคการเกษตรเท่านั้นนะคะ ไปทำงานภาคอื่นไม่ได้นะคะ อย่างถ้าเปรียบเทียบกับวีซ่า ดับเบิลยู เอ เอช เนี่ยเขาสามารถทำได้ทุกภาคส่วนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อดีของ ดับเบิลยู เอ เอช ดับเบิลยู เอ เอช เนี่ยเขาสามารถทำได้นานนะคะ continue ทำงานต่อเนื่องไปเลย สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็สมัครวีซ่าปีที่สอง แล้วก็ปีที่สามได้นะคะ แต่สำหรับของโครงการวีซ่าเกษตรเนี่ยถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยคุณอยู่ได้นานถึง เก้า เดือนเสร็จแล้วคุณก็ต้องกลับประเทศนะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเงื่อนไขวีซ่านะคะ คุณจะต้องกลับประเทศทุกๆกี่เดือนนะคะ ก็ต้องตรวจสอบกันนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเงื่อนไข พี่ก็อัปเดตวีซ่าเกษตรประจำเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ตกหล่นในเรื่องของข้อมูลอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไปที่ด้านล่างนะคะ สอบถามได้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพี่ก็ติดหนึบกับวีซ่าเกษตรนะคะ ที่เขาประกาศมาเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปเจาะลึกในรายละเอียดอีกทีนึงแล้วก็จะมาทำวิดีโอให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะแล้วมันมีความรู้สึกว่าในรายละเอียดมันมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ในส่วนของวีซ่าเกษตรนะคะแล้วจากที่พี่อ่านไปดูมันมีความรู้สึกดีใจนะคะ มีกำลังใจขึ้นมานะคะ ว่าวีซ่าเกษตรเนี่ยมันจะมีจริงๆนะคะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามช่องพี่นะคะ พี่ก็พยายามจะมาอัปเดตนะคะ สถานการณ์ข้อมูลต่างๆ ให้กับทุกคนได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ บรรยากาศไปกับบรรยากาศฝนตกวันนี้นะคะ